ต่าย ชุติมา แคปชั่นปั่น ถ่ายรูปกับแฟนใหม่ ส่องคอมเมนต์แฟนๆยังลุ้นรีเทิร์น ช่วงนี้นะครับก็ถือว่าทำอะไรก็ถูกจับตามองไปหมดครับสำหรับสาวนักแสดงคนสวยต่าย ชุติมา อดีตภรรยาของทิมพิธานะครับว่าที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่นะครับซึ่งตลอดช่วงการเลือกตั้งที่ผ่านมาสาวต่ายแสดงออกชัดเจนว่าเชียร์อดีตสามีเต็มร้อยเลยนะครับ ทั้งยังคอย support ด้วยการส่งน้องพี่พิมพ์นะครับลูกสาวสุดที่รักไปคอยให้กำลังใจคุณพ่ออยู่ตลอดเวลาด้วยนะครับ โดยหลังจากที่ทิมพิธานะครับได้ประกาศชัยชนะการเลือกตั้งแฟนๆก็เริ่มปลุกกระแสจิ้นขุดคลิปหวานในอดีตของต่ายทิม รวมทั้งโมเมนต์ครอบครัวพร้อมหน้าพ่อแม่ลูกนะครับออกมาเผยแพร่สู่สาธารณชนผ่านโลกโซเชียลต่างๆทำให้เกิดกระแสลุ้นให้ทั้งคู่รีเทิร์นกันอีกครั้งนะครับ แต่แล้วสาวต่ายนะครับก็รีบออกมาดับกระแสรีเทิร์นด้วยการเปิดใจว่าตนกับหนุ่มทิมขอทำหน้าที่พ่อกับแม่ของลูกสาวให้ดีที่สุดดีกว่านะครับ ก่อนต่ายจะแอบเซอร์ไพรส์บอกว่าเมื่อปีที่ผ่านมามีหนุ่มมาคุกเข่าขอแต่งงานเป็นครั้งที่2แล้ว จากนั้นนะครับล่าสุดในอินสตาแกรมส่วนตัวของต่าย ชุติมา ได้โพสต์รูปตัวเองใส่ชุดนอนลายการ์ตูนสีฟ้าสดใสถ่ายคู่กับพัดลมตัวใหญ่ๆสไตล์คลาสสิกนะครับพร้อมเขียนแคปชั่นเด็ดเล่นกับกระแสเปิดตัวรักครั้งใหม่ว่า ถ่ายกับแฟนใหม่พัดลมฉวยๆชุดนอนแม่ยังไม่ขายจ้ะ ท่ามกลางแฟนๆนะครับต่างเข้ามาคอมเมนต์แซวรวมทั้งแห่เชียร์ให้ต่ายทิมกลับมารักกันเหมือนเดิมนะครับอาทิอยากเห็นแฟนใหม่แม่ที่เป็นนายกคนที่30ค่ะ แอบเชียร์แม่ต่าย ใช่บ้านพ่อใช่ไหมกลับมารักกันแบบเดิมนะ ดูรูปหลายปีก่อนคือน่ารักมากแต่แฟนพัดลมมันดูเก่าๆรุ่นคลาสสิกนะคะอี ถ่ายกับแฟนใหม่ใช่ไหมแม่กระแสแม่ไม่แผ่วเลยนะตอนนี้ แฟนใหม่แม่ต่ายหน้าเหมือนแฟนเราเลยนิสัยน่ารักนะไม่หือไม่อือแค่เสียบปลั๊ก พัดอย่างเดียวฮ่าฮ่าฮ่าถ้าไม่กลับไปเหมือนเดิมก็ได้แต่ห้ามมีแฟนใหม่นะทั้งคู่นั่นละไม่รู้ละเราจะได้มีความหวังมีความสุขที่จะเชียร์ไปเรื่อยๆขอให้เป็นแฟนใหม่แต่คนเดิมได้ไหมคะจีบกันใหม่ได้ไหมรักทั้งครอบครัวเลยนะคะ จุดๆๆและอื่นๆอีกมากมายครับ
จะมี แต่ความ